นี่ครับแล้วก็จะมีรถมา ปลาที่ขึ้นเป็นปลานอนนะครับปลานอนหมายถึงว่าปลาที่เขาจะแช่น้ำแข็งไว้ แต่ว่าใครที่อยากจะได้ปลาเป็นๆก็มีรถออกบริการ ไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูไซส์ปลากัน มันก็ต้องเดินต่อไปชีวิต
เวลาเยอะแยะ ไม่จับจับตอนหน้าฝน
โอ้โหไอเราก็นึกว่าจะพูดคำคมมาเลย <laughs> เราก็รอฟัง ไม่มีอะไรบ่นเฉยๆ
ใช่
โอเคไป
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับ FC นะครับเขาสู่ channel
เด็กตกปลา
โอ้โหในบึงบางเลนตอนนี้น้ำเป็นไง
รถน้อยมาก
โอ้โหน้ำลงนะครับทำไมน้ำถึงลงแบบนี้
ๆเราจับปลาค่ะ
กำลังจับปลาอยู่วันนี้เป็นวันที่4ละที่เราจับไปที่ผ่านมาจับไปวันละ
ใช่ค่ะ 8 ตัน
จับไป3วันออกไป20กว่าตันหมดยัง
ยังค่ะ
เหลือเยอะไหมคิดว่า
เยอะค่ะ
เดี๋ยววันนี้เราจะไปถ่ายทำแล้วกันว่าเวลาเขาจับปลาอย่างเงี้ยขั้นตอนมันเป็นยังไงบ้างเอาแล้ววันนี้คนงานไปไหนหมดอ่ะ
นู่นค่ะอยู่ฝั่งนู้น
ฝั่งไหน
นู่น
อ๋อลากเสร็จแล้วกำลังขึ้นปลามั้งเดี๋ยวลองไปดูไม่รู้ว่าจะถ่ายทำได้หรือเปล่านะมืดครึ้มมาเลยโอ้โหแล้วจับปลานะตกทุกวัน
ค่ะ ใช่
แต่ว่ามันก็ต้องเดินต่อไปชีวิต
เวลาเยอะแยะ ไม่จับจับตอนหน้าฝน
โอ้โหไอเราก็นึกว่าจะพูดคำคมมาเลย <laughs> เราก็รอฟัง ไม่มีอะไรบ่นเฉยๆ
ใช่
โอเคไป วันนี้เราให้แพที่ไหนมาจับ
แพโอบางเลนค่ะ
บ้านเดียวกัน คนบางเลน ใครสนใจนะครับเจ๊โอนี่เหมากับเราไปแล้วนะครับโทรติดต่อเจ๊โอบางเลนได้เลย
ค่ะ
ปลาสวายมีตั้งแต่ ไซส์ประมาณ3โลหรือไม่ถึง3โลก็มีนะ
ไซส์ ค่ะ
ลองติดต่อได้เดี๋ยวให้พี่อาร์มใส่เบอร์โทรไว้ให้ นี่ครับอันนี้คนงานก็ลากปลาปกติฝนตกเขาก็สู้งานกันนะนี่ คนงานประมาณ10กว่าคน ขึ้นฝั่งนู้นครับวันนี้ แน่นไหมหมิว ดูปลาในอวน เดี๋ยวเราต้องข้ามไปฝั่งนู้นนะ นี่ครับแล้วก็จะมีรถมา ปลาที่ขึ้นเป็นปลานอนนะครับปลานอนหมายถึงว่าปลาที่เขาจะแช่น้ำแข็งไว้ แต่ว่าใครที่อยากจะได้ปลาเป็นๆก็มีรถออกบริการ ไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูไซส์ปลากัน
หนูด้วยนะ
ปลาในอวนคิดว่าน้ำหนักเท่าไหร่
โอ้
ดูจากสายตา
ไม่รู้
เดี๋ยววันนี้จะให้หมิวลงไปตักนะครับ
ไม่เอา
ฮะ
ไม่เอา
ไม่อยากหาประสบการณ์ใหม่เหรอเผื่อไม่ได้ถ่ายเด็กตกปลาก็มารับจ้างได้
อย่างอื่นได้ไหม
ทำไมอะเย็นดีออกงานนี้
โอ้ เขาลากยังไงเขาลากจากตัวนู้นมาเหรอเนี่ยเหรอ
เออเขาลากไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วแล้วก็ปลามันเหลือใช่ไหมเขาก็ขังไว้ข้างในเนี่ยรอบๆเขาอะ
โม้อะ
นี่แหละครับอุปสรรคฝนลงเม็ดแล้วฮะ วันนี้ มีรถออกมาด้วยนะครับนี่ใครต้องการปลาเป็นนะ นี่รถออกก็จะเป็นแบบนี้ใส่คันหนึ่งประมาณ500โล
<laughs>
เนี่ยเขาฝนตกขนาดไหนแดดร้อนขนาดไหนเขาก็ยังต้องสู้งานเห็นไหมไม่มีวันหยุดเลย
เขามาทำงานเขาต้องทำงานนะ
แต่เราอะ สบายไหมอยู่ในร่มมีคนถือร่มให้เนี่ยฮะ
ทำทรง ทำทรงทำทรงเราอะ
ทำงานกับทำทรงมันแตกต่างกัน อ้าวเราเป็นคนถือเหรอ <laughs> แล้วคนถ่ายล่ะ
พี่ดำ
เหมียว พยากรณ์บอกว่าตกถึง6 โมงเย็น
ใช่ ตั้งแต่บ่ายอ่ะ
ถ้าหลังจากนี้งดลงคลิป3 วันแสดงว่าเราเป็นหวัดกันนะฮะ อะไร
อยู่น้ำ
หิวน้ำ
เออ
โอ้ยฟ้าร้อง
ไม่อยู่แล้ว พี่หาแล้วสาบานแล้วเยอะ
เขาบอกว่าถ้าใครจับร่มอ่ะมันมีโอกาสที่ฟ้าจะลง เพราะร่มอ่ะ มันเป็นเหล็กมันนำไฟฟ้าอยู่ ปากเบี้ยว ถ้าหันมาแล้วเปาตัวดำปีนี่ใช่เลยนะ นี่ครับเวลาขึ้นปลานะฮะเขาก็จะเอาไม้ไผ่นะครับมากั้นไว้แล้วก็บีบให้ปลาเข้ามาอยู่ในพื้นที่แคบๆนะฮะ นี่แล้วก็จะใช้เข่ง ตักขึ้นมานะครับ เขาก็จะใช้มือนะครับจับหางปลาสวายเอาใส่เข่ง สังเกตที่คนจับนะครับต้องใส่ถุงมือนะปลามันมีเมือกนะครับมันลื่น ใส่ถุงมือมันก็จะช่วยได้นะครับ นี่มืออาชีพ แล้วก็จะถูกเอาขึ้นมาชั่ง เวลาชั่งเนี่ยเข่งมันน้ำหนัก3กิโลกรัมแล้วก็จะหักน้ำอีก1กิโลกรัม สมมติชั่ง54เราก็จะจด50อย่างเงี้ยฮะ ปลาตอนนี้เนี่ย งดอาหารมาเป็นอาทิตย์แล้วครับปลาเขาก็จะไม่ได้อ้วนมากในท้องเขานี่แทบจะไม่มีอาหารเลยอันนี้เป็นรถที่เราจะออกนะครับในกรณีที่มีคนสั่งไปลงบ่อตกนะครับหรือว่าเอาไป เลี้ยงต่อหรืออะไรเงี้ยก็จะต้องเป็นรถออกข้างในนี่ใส่น้ำไว้แล้วแล้วก็มีออกซิเจน คันหนึ่งประมาณ500กิโล
404135
นี่ครับคนงาน สู้ฝนกันสุดๆครับ ทำงานแข่งกับเวลา
43
ค่ะเจ็ด ค่ะ
คันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ548กิโลกรัมนะฮะเดี๋ยวที่เหลือจะขึ้นเป็นปลานอนนะครับปลานอนเนี่ยด้านในรถนะครับเขาจะบรรทุกน้ำแข็งมาเต็มเลยนะ ในรถออกนะครับจะมีเทคนิคนิดนึงนะฮะคือใส่น้ำแข็งไปเพื่อไม่ให้ปลาเนี่ย ดิ้นนะครับน้ำพอน้ำเย็นๆปลาเขาจะแบบนิ่งๆนะฮะมันจะลดอาการให้ปลาไม่ช้ำ
ยืน
รถออกไปแล้วครับเมื่อกี้พี่เขาบอกว่าไปส่งที่สุพรรณนะฮะ ระยะทางไม่ไกลอย่างนี้ปลาแข็งแรงแน่นอน แล้วเดี๋ยวเขาจะถอยคันสีส้มมานะครับคันนั้นเป็นปลานอน
อย่านั่งดิคะเดี๋ยวหนูถือให้
ปลาแช่
ลงเฮ้ยลง
นี่ครับเขาก็จะเอาน้ำแข็งรองพื้นไว้ก่อน หมิว อิจฉาปลาไหม ปลาล็อตเนี้ยส่งออกต่างประเทศ
จริงเหรอ
ยุโรป
ใครบอก
เจโอบอก
ไม่เอาอะนอนหนาวได้
<laughs> ปลาล็อตนี้ส่งออกยุโรปฮะ เวลาเราแช่ปลาแบบนี้นะครับ คันรถหนึ่งเนี่ยใส่ได้ประมาณ4 ตันเลยฮะ พอปลาหมดครับเขาก็จะไล่มาใหม่ฮะ ต้องใช้แรงแล้วก็ความระมัดระวังสุดๆปลาสวายนี่พลาดไม่ได้เลย ทิ่มไปนี่โรงพยาบาลอย่างเดียวเลยครับ ปลาสวายกับปลานิลอันไหนลากยากกว่ากัน
ก็ไหวค่ะ
เนาะยากกว่าเยอะเลยนะ
ถ้าคนแถวบ้านเราไม่เอาเลยนะ
ไม่เอาเลยถ้าคนแบบ ที่แบบเขาไม่ได้ลากทุกวันอะไรเงี้ยเขาจะไม่กล้าเสี่ยง
ขนาดสมัยเล็กเขายังไม่เอาเลยเขาบอก
โอ้โหปลาสวายเล็กนี่ทิ่มสุด
ไม่คุ้มกัน
ๆมันไม่คุ้ม ก็ครั้งก่อนที่เราลากกันเองอ่ะพี่ดีโดนไปค่ารักษาแพงจัดเลย <laughs> ต้องไปทำแผลต้องอะไรต้องเย็บ นะครับฝนตกแบบนี้อากาศหนาวๆนะฮะต้องกิน หนาวใช่ไหม <laughs> ปลาที่พวกเราเลี้ยงรอบนี้นะครับก็จะมีประมาณ 10% นะฮะที่ยังไม่ถึง3 โลนะครับเขาก็จะแยกไว้เป็นอีกราคาหนึ่ง ต่างกันประมาณ5 บาท นี่ครับใช้เวลาเลี้ยงทั้งหมด12 เดือนเต็มๆ จากปลาตัวขนาดไหนจำได้ไหม
ใช้ ไม่ใหญ่อะ
<laughs> นะหัวมันก็ติดหนึ่ง มาไวมาก
คือข้อแข็ง
หมิวอ่ะหมิว สมมุติถ้าหมิวเป็นคนทำงานเนี่ยจะอยู่ตำแหน่งไหน
ต่างแข็ง
ตั้ง <laughs> ทำไมอ่ะง่ายง่ายสุด
ใช่
ถ้าเป็นพี่เสื้อเหลืองอ่ะ
ไม่เอา
โหเนี่ยยกนะปวดหลังตายนะ ดูนะ ต้องแข็งแรงขนาดไหนอ่ะเนี่ย ยกที50 กว่าโล
เพราะว่าถ้าเราอยู่ตรงช่างก็ไม่ได้ไงคิดช้าแต่เขาบ่น
ตรงไหนนะ
มันต้องหักไงหักเออใช่
อ๋อช่างกิโลอ่ะ -4เนี่ยนะต้องคิด
เออมันบางทีมันสมองรวนไง
นานขนาดเลย อ๋อ
กะว่าแต่นี้มันอะไรได้
นี่ครับปลาในอวนไม่พอครับต้องไปลากมาใหม่ฮะ วันนี้ใช้เรือช่วยเพราะว่าน้ำยังลึกอยู่ นี่ การทำงานประเภทนี้นี่ นอกจากเสี่ยงกับฟ้าฝนแล้วก็ยังต้องมาลุ้นกันครับว่าลากติดไม่ติด ต้องเก็บอวนขึ้นมาใหม่ฮะแล้วก็ลากใหม่ หรือว่าปลาใกล้หมดแล้วหมิว
ยัง
ฮะ
ยัง
เหลือเยอะไหม
เขาบอกว่าสวายมันฉลาด ถ้าวันนี้ไปลากฝั่งนู้นมันอีกวันนึงก็ต้องมาฝั่งนี้
จริงๆบ่อเราเนี่ยถือว่าเป็นบ่อที่ลากยากนะเขาบอกว่าถ้าเป็นบ่อโล่งๆเงี้ยมันก็ลากง่ายแต่นี้แบบต้องอยู่ใต้ทางเดินใต้อะไรแล้วปลามันฉลาด
ใช่ ใต้บ้าน
มันพอคนลงอวนลงปั๊บมันรู้แล้วไงว่าเฮ้ยแบบนี้เคยติดเคยอะไรเข้าใต้ทางเดินเลย
ใช่ค่ะ
ถือว่าเป็นปลาที่มีความเอาตัวรอดสูงมาก
แต่ ส่วนตัวที่อยู่บนรถนั่นคือไม่ฉลาด
อาจจะเพิ่งตื่นหรืออะไรอย่างงี้ ไม่ทันเขาไปไหนกันหมด
อากาศดีๆนอนๆอยู่อยู่มาอยู่ในอวนเฉยเลย
<laughs> อันนี้ก็ลากปลามาแล้วเป็นวันที่4นะครับแล้วก็คิดว่าน่าจะลากอีก น่าจะ
สัปดาห์
มีลุ้นอ่ะแบบ10วันอ่ะเป็น10อ่ะเพราะปลามันก็ยังอยู่เยอะนะฮะ
ค่ะ
ก็เป็นเงินที่ได้มาก็ได้แค่พันปลาครับตอนนี้ <laughs> เราต้องตามหาค่าอาหารกันต่อไป
ค่าเบคอนกิโล
<laughs>
ค่าข้าว
ถึงว่าเขาไม่ซื้อกันเราซื้อหมดเลย
ได้
อะไรที่ปลากินเราซื้อหมดนะครับ ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ไป
ค่ะ
นะเดี๋ยวมาอัปเดตกันต่อไปว่า จะกำไรหรือเปล่า โอเคคลิปนี้ไปก่อนครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ใครอยากจะได้ปลาบึงบางเลนนะครับไปลงบ่อตกปลาเอาไปกินเอาไปขายอะไรยังไงติดต่อเจ๊โอบางเลนได้เลย
เอาไปไหนก็ได้เลย ค่ะ
เดี๋ยวให้พี่อาร์ม แปะเบอร์ไว้ให้